สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายกิตก็จะมาอัปเดตข่าวต่อค่ะพี่น้องค่ะเฮามาติดตามกันเด้อค่ะเด้อว่าความเคลื่อนไหวของลุงพลกับคดีกับข่าวชมพู่นะคะพี่น้องค่ะว่าไปแบบใดอีกเนาะค่ะเนาะมื้อเช้านี้ค่ะพี่น้องค่ะมื้อเช้ามื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะวันศุกร์นี้เนาะก็มีคุณลุงพลความเคลื่อนไหวก็มีคุณลุงพลแล้วก็มีทนายสองคนแล้วก็ช่องข่าวช่องดังๆสามช่องเด้อค่ะเด้อเชิงช่องอมรินทร์ไทยรัฐเทิงช่องแปดค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ช่องยูทูบเบอร์ทั้งหลายช่องพี่น้องคะเดินทางไปพร้อมกันนี่พี่น้องคะที่เอาอันเทปพิเศษอ่าอ่าเทปน่ะเทปความยาวนะคะพี่น้องคะทั้งหมดน่ะเทปตัวจริงน่ะนะคะพี่น้องเอาจะเอาไปมอบให้อันท่านผู้การจังหวัดเด้อค่ะเด้อมุกดาหารค่ะพี่น้องคะก็เดินทางไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องบาที่นี่ก็พร้อมด้วยคุณธนากิจ Impossible พร้อมเด้อค่ะเด้อแล้วก็ไปนำค่ะพี่น้องคะเพราะว่าคุณธนากิจ Impossible เนี่ยเป็นลูกผู้ชายตัวจริงเด้อค่ะเด้อในปีพศสองพันยี่สิบวันต่อพี่น้องคะยายกิจชอบมากๆเลยยกโป้ยแล้วอีกรอบเด้อค่ะเด้อแล้วตอบคำถามได้ดีมากๆแล้วเป็นผู้ชายตัวจริงยายกิจชอบแบบซี่แล้วค่ะพี่น้องคะพูดจริงทำจริงบ่ต้องไปย่านที่เฮาพูดความจริงเป็นบ่ความถูกต้องนะพี่น้องคะพอนักข่าวหรือว่านักยูทูบเบอร์มื้อนี้ก็ถามเพิ่นเด้อค่ะเด้อว่าเจ้าได้ถ่ายวิดีโอไว้บ่ที่แบบว่าเห็นพอชมพู่อ่าอ่าขับรถสวนอยู่ถนนนะพี่น้องคะประมาณนั้นเด้อค่ะนะเก้าโมงยี่สิบนะเราบอกว่าสิไปถ่ายเฮ็ดหยังเราบ่คิดว่ามันสิเกิดเรื่องจังซี่นะพี่น้องคะเราบอกว่าเอาตาสองหน่วยตาของเรานี่ล่ะเป็นพยานที่ดีที่สุดระหว่างเสียพี่น้องคะเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดคือในตาสองหน่วยเล่าแล้วก็วางสั่นเนาะค่ะเนาะยายกิตยกโป้ให้อีกแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะชอบในการตอบคำถามของเรามากๆเลยค่ะพี่น้องคะสิจำเป็นหยังสิเอาวิดีโอไปถ่ายไว้เห็นบ่พี่น้องคะเพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนั้นแม่นบ่มันไผสิฮู้แม่นบ่พี่น้องคะแค่บอกว่าเห็นหน้ากันแล้วก็พยักหน้าตอดเงาใส่กันน่ะพี่น้องคะณถนนน่ะสวนทางกันน่ะพี่น้องคะนั่นละถ้าว่าอ่าผู้ใดถามเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเห็นด้วยตาด้วยเพิ่นสองหน่วยบ่ต้องมีวิดีโอบ่ต้องมีโทรศัพท์พี่น้องคะประมาณนั้นเนาะค่ะแต่ว่าโทรศัพท์โทรน่ะเราก็มีอยู่ดอกเวลาพี่น้องคะแต่ว่าตาของเราสองหน่วยนั่นน่ะอ่าเป็นหลักฐานดีที่สุดแล้วก็วางสั่นเด้อค่ะโดนี่นี่ยายกิจชอบมากๆเลยค่ะพี่น้องคะชอบนิสัยของคุณธนากิจ Impossible เลยเด้อค่ะเด้อลูกผู้ชายตัวจริงยายกิจชอบค่ะพี่น้องคะเว้าให้เล่าเนาะค่ะเพราะยายกิจชอบอีหลีค่ะพี่น้องจ๋าวันเถาะอันนี้เกียก็ติดตามยเราอยู่กับบ่ได้ติดตามหลายบ่ได้ลึกซึ้งปานนี้พี่น้องคะเพราะตอนนี้มีอันใดข่าวคุณธนกิจ Impossible นี่กิตตามตลอดเลยมักนะพี่น้องคะผู้ใดลงข่าวอันคุณธนากิจนี่กิตนำตลอดเลยว่ามักแล้วสไตล์แล้วนะพี่น้องคะบาดที่นี่เพิ่นก็พากันเดินทางไปเนาะค่ะเนาะคือเป็นญาติของป้าแตนคนนี้ล่ะดีมากๆเลยแบบว่าว่าง่ายว่าถ้าว่าเป็นอ่าอ่านักรบเนาะค่ะเนาะให้เราเป็นนักนักรบแถวหน้าเด้อค่ะพี่น้องคะคุณธนากิจนี่ยอดเยี่ยมเอานิ้วโป้ให้ไปสองโป้สามโป้แล้วพี่น้องคะชอบมากๆเลยเด้อค่ะเด้อส่วนของคุณธนากิจเนาะค่ะเนาะบาดที่นี่ส่วนของอันอิหยังขอสิเว้าเรื่องของพยานค่ะพี่น้องคะ ส่วนของพยานแม่ชมพู่แม่นบ่ที่ข่อยเว้าข่าวออกเมื่อวานนี่แม่นบ่พี่น้องที่คุณน่ะพูนศรีน่ะพี่น้องคะพ่อของนายนายแอมน่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่ามาบอกอีหยังสิมาเป็นพยานให้พ่อชมพู่ช่วงอันที่ข่อยเว้าล่ะพี่น้องคะแล้วก็ว่าหมอแบดเพิ่นน่ะปิดไฟอ่าปิดไฟอันอีหยังก็ล่ะปิดไฟไอ้อ่าบ่ได้นะพี่น้องคะมันบ่แม่นระบบรีไฟแม่นบ่นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเราสิออกมาเว้าอีหยังอันอันอีโหน่อีเหน่ตอนนี้พี่น้องพอแม่ชมพู่เพิ่นก็ออกมาเว้าแล้วออกมายอมรับแล้วแม่นบ่ว่าเพิ่นได้ขึ้นเกาไปหาเขาอยู่ไปหาขึ้นเทิงภูเขาอยู่เพราะว่าพวกเพิ่นคิดฮอดน้องพวกเพิ่นก็มาเคยตอบตอบเทปนี้แล้วแม่นบ่พี่น้องคะแตะก่อนนี่แม่นบ่เออนั่นล่ะเพิ่นน่ะสิเบิ่งข่าวนำเขาบ่อุโหน่อีเหน่พี่น้องคะว่าสิมาเป็นพยานให้เว้าเรื่องอันว่าเรื่องเพิ่นคือสิบ่ได้ขึ้นเขาดอกเพราะว่าอันอันไฟอันอันหมอแอมหมอแบดเพิ่นน่ะหมอไฟกบเพิ่นน่ะพี่น้องคะไฟส่องกบเนี่ยผ่อนบ่ได้นะพี่น้องคะเล่าน่ะไร้สาระค่ะบ่พี่น้องคะเออนี่ล่ะเขาเอิ้นพยานเท็จแม่นบ่พี่น้องคะบ่รู้เรื่องรู้ราวตัวตนเขาออกมายอมรับแล้วว่าเขาขึ้นอยู่แม่นบ่พี่น้องคะเออนั่นล่ะแต่แต่เจ้าของเป็นพยานแนวใดสิมาเป็นพยานให้ว่าบ่ได้ขึ้นดอกเพราะว่าไฟส่องกบเล่านั่นน่ะบ่เห็นหงอันลีบ่ได้น่ะพี่น้องคะเบิ่งคิดเบิ่งเล่าปัญญาขนาดใดพี่น้องคะเจ้าว่าบ่บ้านกกอกนี่มันแปลกแม่นบ่พี่น้องคะเออขนาดพยานก็ยังบ่ได้ฟังก็ยังแบบว่าบ่บ่ไปปรึกษากันพี่น้องคะว่าสิเว้าจังใดแม่นบ่เออนั่นล่ะค่ะยายกิ๊กเลยอยากเว้าว่าพ่อใหญ่นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเป็นพ่อคุณนั่นนะอันอันเป็นพ่อนายแอมนั่นนะพี่น้องคะนั่นล่ะที่เฮาฟังคลิปตะกี้ตั้งแต่ตำรวจเอานายแอมไปสอบแม่นบ่พี่น้องคะที่ว่าตำรวจเตะขาแม่นบ่เว้าตะกี้แม่นบ่ศูนย์แทนลูกสั่นปังปังปังพี่น้องเออตอนนั้นนะเครียดให้แม่ชมพู่วันต่อศูนย์แทนลูกปังปังปังว่าแม่ชมพู่เนี่ยไปบอกตำรวจว่าไปสงสัยลูกเจ้าของบ่สงสัยนายแอมเนี่ยให้อันตำรวจเลยนะนายแอมไปถามที่นายแอมบอกว่าตำรวจลบโทรศัพท์เรานั่นน่ะพี่น้องเห็นโทรศัพท์เราแตกนั่นล่ะคนนี้ค่ะพี่น้องค่ะคนเดียวกันนี่ล่ะเออตอนนั้นสูงให้แม่ชมพู่ปังปังปังเหมือนได้พี่น้องเพราะตอนหมู่บ้านนี่คลิปออกคลิปเป็นบ่เพิ่นมาออกกันข่าวใหม่พี่น้องค่ะเพิ่นว่าเป็นพยานให้พ่อชมพู่ช่วงอันสิบเอ็ดโมงอ่ะช่วงวันที่สิบเอ็ดช่วงบ่ายสองไปถึงตีหนึ่งของอันเปลี่ยนวันใหม่วันที่สิบสองแม่นบ่ไปถึงฮอดตีหนึ่งค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็ว่าความเล่าอยู่แต่ว่าเราบอดบอกว่าอันที่ว่าเว้าอ่าการันตีว่าไฟอ่ะไฟของพ่อชมพู่นั่นมันลีบ่ได้คนขึ้นไปบ่แม่นพ่อชมพู่เพราะไฟชมพู่มันบ่ได้ลีว่าซั่นพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะทั้งๆที่ตัวตนน่ะเพิ่นก็ออกมาเว้าแล้วพอเพิ่นขึ้นไปหาลูกเพราะว่าเพิ่นคิดฮอดลูกแม่นบ่พี่น้องคะตอนนั้นน่ะนะเออนั่นล่ะเพิ่นก็จะไล่สาระอันผู้อัน อันพยานนะพี่น้องคะนี่ล่ะเขาเอิ้นพยานเท็จแม่นบ่พี่น้องคะบ่ฟังผ้าบ่ฟังไฟนะพี่น้องคะประมาณนั้นเด้อยายกิจสิบอกขอบอกเว้าเถาะพ่อใหญ่นี่ไร้สาระจริงๆค่ะพี่น้องนั่นล่ะแล้วเว้าบ่เป็นเรื่องดีนะพี่น้องคะเว้าลบปิ้นลบไปน่ะนะเออนั่นล่ะยายกิจยังจำได้อยู่ตอนนั้นเครียดให้แม่ชมพู่สั่นสิเอาเรื่องเขานะพี่น้องคะว่าเขาอั่นให้ตำรวจมาเอาลูกเจ้าของไปสอบสวนแม่นบ่นายแอมดำหน้าอยู่นั่นจำได้บ่ผู้เจ้าเออนั่นล่ะค่ะพี่น้องตำรวจก็เลยมาหน้าบ้านแล้วแม่นบ่เอานายแอมไปเว้าแม่นบ่เรื่องโทรศัพท์นั่นน่ะนั่นล่ะค่ะพี่น้องนั่นล่ะยายกิจยังจำได้เลยบาดที่นี่อีกเรื่องนึงค่ะพี่น้องคะเรื่องอ่าแม่ค้าค่ะพี่น้องคะที่แบบว่าบอกยากๆออกไปแม่นบ่ผู้คนก็ถามมาผู้ใดผู้ใดแม่นบ่พี่น้องคะยายกิจไปฟังมานั่นล่ะกะร้านแรกนะพี่น้องคะร้านที่แบบว่าขายอัน เห็ดกับขายอันผักน่ะนะน่ะอันแรกน่ะนะอันที่ว่ามีเตียงหามออกก็ได้นะพี่น้องคะอันที่แรกๆน่ะนะมีขายกล้วยขายเห็ดแล้วก็ขายอีหยังขายอันกล้วยขายเห็ดแล้วขายผักน่ะนะว่านั่นล่ะค่ะพี่น้องคะแบบแบบว่าเพิ่นเว้าเสียงยากนะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะที่คิดว่ามีคนถามมาผู้ใดผู้ใดประมาณนั้นถามยายนะยายก็บ่อยากบอกให้เจาะจงว่าเป็นผู้ใดเด้อค่ะเด้อยายเว้าเทปมื้อวานนี่ยายหมายความว่าอยากให้แม่ค้าให้ความร่วมมือบ่ต้องปากยากนะพี่น้องคะอันอันคือว่าจุดประสงค์ยายเว้าเมื่อวานนี่ยายจิตบ่ได้เจาะจงว่าเป็นผู้ใดเด้อค่ะเด้อแค่อาจอยากอธิบายให้ฟังว่า เพิ่นขอร้องให้ออกก็ออกไปง่ายๆโลดนะเพราะว่าเฮาเฮาแค่ สองสาม มื้อเฮาจะมาตั้งใหม่ก็ได้ขี้ดินเพิ่นมาถมนั่นน่ะมันบ่เกิน สองสาม มื้อดอกมันก็แล้วแม่นบ่อันที่ที่แรกยามมื้อเช้าแม่นบ่ป้าแตนเพิ่นว่าร้อยรถค่ะพี่น้องคะร้อยรถบาดที่นี่พอร้อยรถแล้วมันบ่บาดที่มันบ่พอค่ะพี่น้องคะก็เลยสั่งโทรมาใหม่ว่าเป็นสองร้อยกว่ารถสองร้อยห้าสิบหรือสองร้อยเท่าใดก็ตามจนกว่าที่มันจะเต็มค่ะพี่น้องคะแล้วก็ลุงพลนั่นน่ะออกเงินน่ะ สามหมื่น บาทค่ะพี่น้องคะแต่ว่าคนน่ะแฟนคลับอยู่อเมริกานั่นน่ะซอยค่ะพี่น้องคะซอยไม้สมทบอีก สองหมื่น สันเดกิก็เลยบ่ได้เว้าเบิดเออเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นก็บ่อยากให้เว้าแม่นบ่ถ้าเพิ่นอยากให้เว้าเพิ่นก็ต้องให้เป็นข่าวแม่นบ่ก็เลยบ่ได้เว้ารายละเอียดหลายน่ะแค่จุดประสงค์ยายกิจอยากบอกให้ว่าอยากบอกให้รู้ว่าคลิปที่เฮ็ดคลิปเมื่อวานเนี่ยเรื่องแม่ค้าน่ะนะหมายความว่าอยากให้แม่ค้าให้ความร่วมมืออย่าเห็นแก่ตัวอย่าเห็นแก่ตัวเจ้าของหลายอ่าเพิ่นบอกให้ออกก็ออกไปซะก่อนเพราะให้ความสะดวกกับเพิ่นเพราะมันจะปลอดภัยสำหรับคนเดินยายกิจแค่จุดประสงค์จังซั่นกับพี่น้องขายายกิจบ่ได้จุดประสงค์ว่าจักรถมาเทอ่าเท่านั้นเท่านี้ยายกิจบ่ได้คิดจังซั่นเพราะบางคนก็เขียนมาถามนะพี่น้องขายายกิจบ่แม่นร้อยรถมันสองร้อยห้าสิบจังซี่นะพี่น้องคะพวกเจ้าอย่าไปฟังที่ละกิจว่าจักรถแต่มันบ่ได้เกี่ยวกันค่ะพี่น้องคะเพราะจุดประสงค์ยายเว้าเนี่ยคือจุดประสงค์หมายความว่าอยากให้คนนั่นน่ะให้เคารพสิทธิของกันและกันเออช่วยเหลือซึ่งกันและกันยายกิจออกมาเว้าประมาณนี้เด้อค่ะเด้ออันว่าสองร้อยรถสามร้อยรถก็ซ้ำยายกิจบ่ได้จุดประเด็นตรงนั้นค่ะพี่น้องคะเจ้าสิเอาจักสิบร้อยรถหรือว่าจักพันรถข่อยก็บ่ได้เว้าตรงนั้นเออนั่นล่ะบ่พอผู้ลางคนก็มาฟังก็มาฟังแต่ว่ายายกิจเว้าสิผิดตรงใดอันอันแกเล็กๆน้อยๆน่ะพี่น้องคะไร้สาระจริงๆค่ะอันประเด็นใหญ่ๆนั่นบ่ไปฟังเด้พี่น้องค่ะมาถามแต่เรื่องอ่าร้อยรถเจ้าเว้าผิดอันอันมันร้อย สองร้อยห้าสิบนู่นนี่นั่นนะข่อยก็ไปนำตอบแล้วพี่น้องคะมันบ่ได้จำเป็นข่อยเว้านั่นบ่ได้เกี่ยวกับจักรถมาลงบ่รถบ่ลงเด้พี่น้องคะจุดประสงค์ที่ข่อยเว้าคลิปเมื่อวานนี่ข่อยอยากให้แม่ค้านั่นน่ะเปิดใจให้ความร่วมมือกับลุงพลอย่าแบบว่าให้เพิ่นนั่นเขานี่ยังล่ะหนักใจน่ะนะพี่น้องคะเพราะว่าสิเว้ากันแฮงกับได้แม่นบ่ยูทูบเบอร์ก็จ้องถ่ายแม่นบ่พี่น้องคะจ้องถ่ายรูปแม่นบ่บ่มีอิสระสิเว้าตัวต่อตัวน่ะพี่น้องคะเว้าออกมานิดหน่อยมันก็แปลว่าออกไปได้แล้วแม่นบ่พี่น้องคะประมาณนั้นเด้อเพราะช่องยูทูบเบอร์มันก็หลายช่องค่ะพี่น้องคะลางช่องก็จับได้ช่องเฮาเว้ากันแบบใดลางช่องเพิ่นก็จับบ่ทันลางช่องเพิ่นก็บ่มาแต่ว่าลางช่องข่อยก็ได้ยินคือกันค่ะพี่น้องคะประมาณนั้นเด้อที่ข่อยเว้าเนี่ยหมายความว่ามันมีค่ะพี่น้องคะมีแม่ค้าคนนึงเนี่ยล่ะสองสองคนล่ะหนึ่งหรือสองเนี่ยล่ะพี่น้องคะเว้ายากนั่นแหมเออนั่นล่ะมาที่นี่ตอนที่แรกป้าแตนไปเว้ายามมื้อเช้าแม่นบ่ว่าร้อยรถแม่นบ่ไปลุงพลเพิ่นก็เลยมาเว้าใหม่ว่าเป็น สองร้อยกว่ารถพอมีคนอยู่อเมริกาออกซอยแล้วที่แรกเรามีแค่สามหมื่นแล้วจะออกเฮ็ดดินน่ะสามหมื่นดินรถร้อยละ รถดินนั่นน่ะรถละสองร้อยห้าสิบเจ้าสิข่อยเว้าคักบ่คันเจ้าอยากรู้คักหลายนั่นน่ะรถดินรถหนึ่งน่ะเทิงเทิงเอามาเทละทั้งดำพร้อมทั้งเกตให้พร้อมนั่นน่ะรวมเหมาแล้วนะพี่น้องคะรถละสองร้อยห้าสิบเออข่อยสิบอกให้แล้วลุงพลเราออกไปสามหมื่นแล้วคนอยู่อเมริกาแฟนคลับลุงพลใจดีแล้วออกซอยสองหมื่นก็ได้ได้เป็นสองร้อยกว่ารถเออข่อยสิบอกให้ละเอียดปานนั้นบ่คือว่าจุดประสงค์ข่อยบ่ได้มาบอกว่าลุงพลเอาดินมาถมจากรถนู่นนี่นั่นนะข่อยบ่ได้สนดอกสิมาถมจากรถบ่จากรถอะนะข่อยแค่บอกอยากเว้าว่า สิทธิ์ของเจ้าของที่เขานะเออเจ้าลุงพลเนี่ยเพิ่นอยากมา อ่าเขาเนี่ยเพิ่นอยากมาพัฒนาพื้นที่บ้านเพิ่นแม่นบ่เฮาที่ไปตั้งของบ้านเพิ่นเนี่ยต้องให้ความร่วมมือย้ายออกไปสักก่อน สองสามมื้อให้เราถมเรียบร้อยให้เฮ็ดเฮ็ดพัฒนาดีๆแล้วเฮาจังมาขอตั้งเพิ่นจังซี่นะประมาณนี้ความหมายของข่อยเว้าน่ะนะเออพวกเจ้าก็ฟังแน่เด้อบัดทีเนี่ยเอาเรื่องเวลาอีกพี่น้องคะบัดนี้ข่อยก็สิขอมาเว้าเนาะข่อยก็ตอบแล้วล่ะคำถามแบบนี้ค่ะพี่น้องคะแต่ข่อยอยากเว้าให้เข้าใจนะข่อยบ่เขียนตอบดอกข่อยเบื่อไอ้เขียนตอบทีละคำสองคำนั่นน่ะพี่น้องคะเพราะข่อยเว้าเนี่ย ข่อยเว้าเรื่องคดีค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเรื่องแบบว่าเวลาแม่นบ่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสองที่แม่ชมพู่ว่าขึ้นเขาตามที่คลิปเฮาฟังของอันผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่พี่น้องคะข่อยจะเว้าให้ฟังละเอียดเด้อวันที่สิบเอ็ดนี่แม่นบ่แล้วก็อย่าถามเขียนถามข่อยอีกพวกบ่เข้าใจเวลาก็เลยเนาะค่ะเนาะข่อยขอโทษเด้อค่ะเด้อที่ข่อยเว้าออกสื่อนี่พี่น้องคะเพราะว่าข่อยขี้คร้านไปตอบแต่ละคนนั่นนะอันที่ถามเกี่ยวกับเวลาเนี่ยพวกเจ้าก็ต้องมาฟังข่อยให้มันจบบ่แม่นว่าฟังแต่นิดหน่อยแล้วเอามาเขียนฟ้าวคอมเมนต์น่ะมันบ่แม่นต้องฟังให้จบว่าข่อยเว้าอีหยังเออ วันที่สิบเอ็ด บ่ายสองพวกเพิ่นขึ้นไปหาน้องอยู่แถวตีนเขาเออแม่นบ่พี่น้องวันที่สิบเอ็ดเนี่ย พวกเพิ่นก็พากันไปหาแม่นบ่อันหกคนน่ะผู้ชายกลุ่มหกคนที่ข่อยเว้าเนี่ยกลุ่มคุณตาเสริม อ่าพ่อชมพู่แล้วก็คุณพูนศรีที่ข่อยเว้านี่ล่ะแล้วก็อีกคนนึงคุณสมบัติแล้วก็อีกผู้นึงหกคนข่อยบ่จำชื่อได้เออไปหาแม่นบ่พี่น้องขาหาแต่มื้อวันที่สิบเอ็ดตีสองอ่าบ่ายสองแม่นบ่สิบสี่นาฬิกาน่ะคือบ่ายสองพวกเจ้าเข้าใจบ่เออหาไปจนฮอดยามมื้อคืน ฮอดยามมื้อคืนเที่ยงคืนปึ๊บเขาเอิ้นวันที่สิบสอง เข้าใจบ่บัดที่เนี่ยเคินที่วันที่สิบสองแต่หมู่เพิ่นหาจนฮอดมันฮอดตีหนึ่งเออเขาก็เอิ้นวันที่สิบสองเนี่ยบัดที่น่ะตีหนึ่งเขาเอิ้นวันที่สิบสองคือเก่าบัดที่น่ะพอหลังเที่ยงคืนมาแล้วศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์น่ะยี่สิบสี่นาฬิกาน่ะเขาเอิ้นมันเป็นวันใหม่มันวันที่วันที่สิบสองเข้าใจบ่บัดที่เนี่ยเออ บัดที่นี่ก็เลยหมายความว่าเพิ่นขึ้นเขาตีสองน่ะเข้าใจบ่พอตีหนึ่งน่ะคุณนุชน่ะแม่ชมพู่เนี่ยบอกให้คนที่ไปหาซอยกุ้มเนี่ยให้ไปนอนซะเพิ่นเมื่อยแล้วว่าจังซี่เออพวกเพิ่นก็เลยพากันไปนอนเออสลีปนั่นน่ะไปนอนเออพอไปนอนเสร็จแล้วแม่นบ่ พวกเพิ่นก็เลยพากันสองผัวเมียเนี่ย อันที่ตามผู้ใหญ่บ้านอันเว้าโทรศัพท์เนี่ยขึ้นไปเขายามมื้อคืนตีสองน่ะก็เอิ้นหมายความว่าวันที่สิบสองเข้าใจบ่ก็สิวันที่สิบเอ็ดสำหรับพวกเจ้าเว้าอยู่แล้วแต่ยามมื้อคืน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นนั่นน่ะเขาเอิ้นว่าวันที่สิบสองแล้วเออ เข้าใจบ่บัดที่เนี่ย ก็ยังมาช่วงตอนวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสองนักข่าวกับพระท่านนี่มาตอนนี้นะนักข่าวมาวันที่สิบสองยามมื้อเช้าบ่แม่นยามมื้อเช้าซ้ำเที่ยงถึงบ่ายโมงถึงบ่ายสองนักข่าว แต่ละช่องจังลงมาเข้าใจบ่เออวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนักข่าวพระท่านนี่ลงกำลังพลทรงลงมาเนี่ยกำลังเดินทางมาจากกรุงเทพเออพอมาฮอดบ้านกกอกน่ะเที่ยงบ่ายโมงหรือบ่ายสองนี่แหละนักข่าวมาลงฮอดเข้าใจบ่แต่แม่ชมพู่มันขึ้นเขาไปที่ว่าเที่ยงคืนน่ะ ตีสองนั่นน่ะแม่นบ่ก็เป็นวันที่สิบสองแล้วแล้วก็อยู่หันแม่นบ่พี่น้องคะจนว่าฮอดสามโมงเช้าแล้วจังลงมาสามลงสามโมงเช้ากับวันที่สิบสองคือเก่าเพราะว่ามันเป็นยามมื้อเว้นเออ นักข่าวก็ได้ลงมาฮอดบ้านกกอกมื้อนั้นมื้อเดียวกันน่ะมื้อประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสองน่ะนะเข้าใจบ่บัดที่เนี่ยเออจะมาโสเหล่กันตั้งเวลาน่ะพี่น้องค่ะพวกเจ้าก็คิดบ่ได้ซั่นบอกข่อยถามแน่ต่อผู้ถามเนี่ยข้อยก็ตอบไปแล้วเอายังถามอีก เออ คลิปอยู่ไสคือบ่เห็นว่าซั่นเอ้า บ่เห็นก็ซ้ำเจ้าแล้วข่อยได้เบิ่งข่าวพวกเจ้าบ่ได้เบิ่งแม่นบ่พี่น้องค่ะข่อยก็สิไปตอบว่าจังไดอยู่ไสไปหาเบิ่งเอาเอาเอง เออข่อยบ่ได้เว้าว่าข่อยบ่ให้มาเสียข่อยเด้เออข่อยเว้าข่อยเห็นข่อยฮู้จั่งใดข่อยก็เว้ามาจังซั่นน่ะนะผู้ต้องคิดแยกแยะออกเด้อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เว้าอยู่น่ะว่าโทรศัพท์นี่น่ะ วันที่สิบเอ็ดยามมาเว้นแถวเที่ยงคืนเขาก็เอิ้นว่าวันที่สิบสองเข้าใจบ่เออ ถ้าเที่ยงคืนศูนย์ศูนย์จุดนนแม่นบ่นนาฬิกาเนี่ย วันที่สิบสองน่ะเขาก็เอิ้นวันที่สิบสามแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออเพราะว่าเวลามันเปลี่ยนเที่ยงคืน เอ้ยพวกเจ้าก็เดยเออข่อยตอบเด้อเด้อบัดที่เนี่ยจะถามข่อยเรื่องเวลงเวลานั่นน่ะ อันถามตาที่มันสำคัญในแม่พวกเจ้าก็เดยอันไร้สาระอันจังซี่ก็ถามจิลิกจอกหลอกข่อยก็ โอ๊ยแต่ข่อยผ่านไปก็บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะที่แรกข่อยก็ไปตอบอยู่ดอกยังบ่จบถามมาอีกมาใหม่อีกพี่น้องเออนี่ล่ะข่อยมาตอบเจ้านี่ล่ะคันเข้าใจยากหลายก็บ่ต้องมาเบิ่งเออไปหาเบิ่งเอาเองช่องใดพวกเจ้าหาเบิ่งสะดวกสบายใจก็ไปโลดนั่นละประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะที่เว้าให้ฟังประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อก็ขอโทษหลายๆค่ะแบบว่าคิดแบบว่า โอ้ยจักสิว่าจังใดพี่น้องค่ะผู้ลางคนก็เข้าใจง่ายง่ายผู้ลางคนก็เข้าใจยากยากพี่น้องค่ะเออ อีหลีข่อยแบบว่าบ่อยากมีแนวสิเว้าพี่น้องค่ะข่อยมาเฮ็ดข่าวนี่คือหมายความว่าข่อยอยากให้คดีมันกระจ่างข่อยอยากให้แบบว่าให้มันจบๆข่อยบ่แม่นว่าบ่อยากให้คดีจบเด้อพี่น้องจ๋าข่อยแต่ละมื้อแต่ละวันข่อยก็อยากสร้า ธุให้พวกเพิ่นจับคนร้ายได้ข่อยอยากให้มันจบข่อยก็เมียเว้าคือกันข่อยมานั่งเว้าเนี่ยเออข่อยก็มีหนังอื่นเฮ็ดคือกันค่ะพี่น้องขานั่นล่ะเนาะเพราะว่าข่อยอยากให้มันจบข่อยได้เข้ามาเว้าแล้วนะข่อยก็ต้องเว้าให้มันจบเออนั่นล่ะค่ะพี่น้องขาไอ้กิจเว้าเนี่ยเด้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องขาบ่ บ่บ่เว้าเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือยายกิจบ่ได้เว้าเองยายกิจไปเบิ่งข่าววิเคราะห์วิเคราะห์ช่องนั่นช่องนี้มาแล้วยายกิจไปติดตามช่องยูทูบเบอร์ช่องนั่นช่องนี้มาแล้วยายกิจจังมาเว้าค่ะพี่น้องขาอัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้ตามจริงที่ยายกิจเห็นข่าวมาตามป้าแตนลุงพลให้สัมภาษณ์ตามแม่ชมพู่ให้สัมภาษณ์ทุกอย่างยายกิจเอามาเว้าเนี่ยแต่ว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ยายกิจใส่ความอ่ะเขาเอิ้นอิหยังล่ะใส่ความคิดเห็นของตัวเองลงไปค่ะพี่น้องขาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเออนอกจากนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นของแท้นั่นล่ะไอ้กิจบ่ได้แบบว่ามาแบบว่าเว้าเพราะเป็นกระแสบ่ได้เป็นกระแสอีหยังค่ะพี่น้องคะบ่อยากให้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 คนร้ายเนี่ยน่ะให้มันโดนจับแม่นบ่คือตอนนี้ยายกิจว่ามักคุณธนกิจ Impossible เพราะว่าชอบชะตาเพิ่นค่ะพี่น้องคะถือใจว่าเพิ่นมักจังซี่เว้าจังซี่ไอ้กิจเป็นคนมักตรงไปตรงมานะบ่ต้องอ้อมค้อมบ่ต้องอึกอัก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 อีหยังน่ะประมาณพี่น้องคะเว้าตรงๆเป๊ะเป๊ะเป๊ะโลดนะเห็นจังได๋ก็เว้าจังซั่นแม่นบ่พี่น้องคะคือยายกิจนี่ล่ะฮู้จังได๋ก็เว้าจังนั้นค่ะพี่น้องคะบ่สิบ่บ่เติมใหม่ของเพิ่นนะเพิ่นให้สัมภาษณ์จังได๋ก็เว้าซ้ำนั่นพี่น้องคะแม่นบ่เออบางคำคำสัมภาษณ์พวกเจ้าก็บ่ได้ฟังนำแม่นบ่ข่อยไปหาฟังทั้งหลายช่องเด้พี่น้องคะ ช่องนี้เพิ่นสัมภาษณ์ให้จังหนึ่งช่องนี้เพิ่นให้สัมภาษณ์จังหนึ่งก็มีเพราะว่าแต่ละช่องพี่น้องคะเพิ่นตั้งคำถามบ่คือกันเออบ่แม่นว่าเพิ่นเพิ่นให้คำเพิ่นเพิ่นเพิ่นสัมภาษณ์ช่องนี้เว้าจังซี่จังซี่มันบ่แม่นเด้พี่น้องคะเพิ่นสิสัมภาษณ์คือกันตรงเป๊ะๆมันเป็นไปบ่ได้เพราะแต่ละช่องตั้งคำถามน่ะยื่นคำถามมาเนี่ยมันบ่คือกันคำถามอันเดียวกันแต่ว่าถามบ่คือกันน่ะนะพวกเจ้าเข้าใจบ่บัดที่นี่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อกิจก็มาขอเว้าเรื่องนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะที่จริงยายกิจก็สิเว้าเรื่อง คดีอย่างอื่นพุ่นเด้อค่ะเด้อแต่ว่าอยากเว้าอันนี้ก่อนเพราะว่าอยากให้เพิ่นเศร้าหายของใจค่ะพี่น้องคะให้ฟังที่วิเคราะห์อีหยังนั่นน่ะอย่าไปฟังแต่ว่าเรื่องอันเขาเอิ้นอีหยังล่ะอัน อันน้ำน้ำไร้สาระน่ะให้ฟังแต่แต่ประเด็นประเด็นที่ยายกิจเว้าสำคัญน่ะค่ะพี่น้องคะเรื่องแม่ค้าก็คือว่า ประเด็นก็ว่าให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือกับเจ้าของที่เพิ่นเพิ่นสิมาพัฒนาที่มื้อสองมื้อบ่ได้ขายก็บ่เป็นหยังย้ายออกไปซะก่อนจั่งย้ายมาตั้งใหม่คนจะคิดว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะอันนี้ตามมุมมองของยายเออว่ามันสิสะดวกทั้งสองฝ่ายสะดวกในพวกพวกเพิ่นใช้รถใช้ถนนแม่นบ่คนที่เขามีรถขับเนี่ยเขาก็สิบ่โมโหให้ลุงพลแม่นบ่ แล้วเขาก็สิบ่มาชนคนในถนนเออมันก็สิดีสำหรับรถสำหรับคนใช้ถนนสำหรับคนเดินสำหรับแม่ค้าสำหรับเจ้าของที่ เออ มันสิปลอดภัยเข้าใจบ่เออนั่นล่ะข่อยความหมายว่าจั่งซี้ข่อยบ่ได้ไปสนดอกว่าเพิ่นจะดินลงจากรถบ่รถนั่นน่ะเออข่อยเว้าส่ำนั้นว่าร้อยรถนั่นน่ะข่อยก็เว้าตอนยามมื้อเช้าเออข่อยสิแกล้งเบิดซุอย่างซุแนวมันก็เป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้องขาคันเพิ่นอยากให้แกล้งเพิ่นก็บอกแม่นบ่ล่ะเออนั่นล่ะที่จริงลุงพลน่ะออก สามหมื่น คนอยู่อเมริกาน่ะออกซอย สองหมื่น นั่นล่ะก็อยากเว้าอยากสิฮู้ไปเฮ็ดหยังล่ะเพิ่นข้างเทื่อเพิ่นก็บ่อยากให้ฮู้แม่นบ่ล่ะพี่น้องเอออันจุดประสงค์เรื่องอันดินน่ะจักดินจักรถน่ะบ่ต้องไปคิดดอกถมนั่นน่ะให้คิดแต่ว่าร่วมมือสามัคคีกันน่ะมันจะดีเออใจเขาใจเราข่อยหมายความว่าจั่งซี้ข่อยอยากให้พวกเพิ่นมาฟังแล้วได้คิดได้ว่าเพิ่นเสียสละให้เจ้าของขายแล้วเนี่ยตอนที่เพิ่นต้องการอ่าอ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะอ่าพัฒนาที่ดินเพิ่นน่ะนะเฮาต้องให้ความร่วมมืออย่าให้มันมีประเด็นออกมาแม่นบ่พี่น้องคะประมาณนั้นล่ะเออถ้าข้อยบ่ได้ยินเพิ่นเว้าข้อยสิมาเว้าเฮ็ดหยังเล่าเออข้อยก็ติดตามข่าวแหมเออผู้ลางคนเพิ่นอาจจะบ่ติดตามข่าวพี่น้องคะข้อยบ่ได้ติดตามข่าวช่องเดียวเด้ล่ะช่องยูทูบเบอร์ข้อยก็บ่ได้รู้จักช่องเดียวเด้ล่ะข้อยก็รู้จักตั้งหลายช่องเออนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อก็ขอโทษที่ข้อยตอบรุนแรงค่ะพี่น้องคะข้อยยายกิจเป็นคนเว้าจังซี่ค่ะพี่น้องคะบ่ได้โกรธผู้ใดเด้ค่ะพี่น้องคะยายกิจเว้าเนี่ยบ่ได้โกรธผู้ใดแล้วก็บ่ได้เครียดให้ผู้ใดเด้ยายกิจเว้าอธิบายอยากให้พวกเจ้าเข้าใจเออนั่นล่ะค่ะยายกิจเป็นคนสไตล์จังซี่ค่ะพี่น้องคะเว้าโป๊กๆเว้าแบบว่าตรงๆไปตรงๆมาสิบ่เว้าหวานจ๊ะจ๋าแบบว่าสิแบบว่าบ่เลียแข้งเลียขาผู้ใดนะยายกิจเป็นสไตล์แบบนี้ค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะแบบคือว่ายายกิจตอนเนี้ยมักคุณธนกิจ Impossible มากๆเลยค่ะพี่น้องคะมักคนจังซี่ค่ะพี่น้องคะพูดจริงทำจริงบ่ต้องไปย้านผู้ใดดอกเปิดอกโลดแม่นบ่พี่น้องคะลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับโบกอดสู้เลยนะระวังสิเราบอกผู้ใหญ่น่ะค่ะพี่น้องคะจะไปอึกๆอักๆเฮ็ดหยังเจ้าของเว้าอีหลีก็ออกมาแสดงตัวตนโลดย้านผู้ใดระวังสิค่ะพี่น้องคะคุณธนากิจเด้อโอ้ยว่าแล้วยายกิจก็ชอบหลายค่ะพี่น้องคะจะแม่นชอบลอกคักเย้าแน่บัดที่นี่พี่น้องเด้อสำหรับส่วนตัวยายเด้เออพวกเจ้าจะคิดจังไดก็แล้วแต่ค่ะพี่น้องคะสำหรับยายกิจคือตอนนี้มักคุณธนากิจอย่างคักและ Impossible พี่น้องคะติดตามเราทุกคลิปเลยล่ะบัดที่นี่เนาะค่ะเนาะสำหรับยายกิจเด้อค่ะเด้ออ่าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะเด้อที่เข้ามาติดตามค่ะก็ขอโทษอีกอย่างอ่าขอโทษอีกอีกครั้งเด้อค่ะเด้อไว้กิจบ่ได้โกรธบ่ได้กิจบ่ได้โมโหเด้อค่ะเด้อคนเว้าสไตล์นี้นะพี่น้องคะคนเว้าเสียงดังเออถ้าเสียงค่อยนี่มันเว้าบ่ออกมันหายใจบ่ออกนะแล้วก็บ่เป็นคนเว้าไวค่ะพี่น้องคะค่ะเว้าไวนี่มันแบบว่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะมันแบบว่าสบายนะพี่น้องคะแต่ข่อยยายข่อยค่ะยายกิจเว้าช้าๆนี่โอ้ยมันบ่เป็นตัวตนของยายนะถ้าเว้าเสียงค่อยๆก็คือบ่แม่นตัวตนของยายพี่น้องคะกิจเป็นคนเว้าดังเสียงดังฟังชัดแล้วก็เป็นคนจริงใจแล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมาเว้าตรงๆไปตรงมาน่ะพี่น้องคะสิบ่อ้อมค้อมนะอยากบอกจังไดยายกิจก็บอกจังซั่นประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่คนมาให้กำลังใจยายกิจแล้วก็เห็นใจยายกิจเด้อค่ะเด้อคอมเมนต์เยอะแยะให้กำลังใจยายกิจยายกิจให้รูปหัวใจหัวใจคือว่ายายกิจอ่านทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อยายกิจเว้าสัตย์ซื่อโดยใจจริงน่ะอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเป็นอย่างสูงให้รูปหัวใจหมายความว่าเห็นแล้วอ่านแล้วเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ